สวัสดีครับทุกคน ก็มาหาของฟรีนะครับทุกคน อย่างแรกกดไปตรงนี้แล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็มาตรงตรงนี้นะครับ เละเละโอ้ไม่เอาดีกว่า ไปตรงนี้ดีกว่าครับทุกคน หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นผมพูดผิดนะครับ หนึ่งอีกหนึ่งอันผมทำไม่ได้จำไม่ได้อะโอเคแล้วผมต้องทำไงต่ออะอะไรเนี่ยโอเคถึงแล้วนะครับ ก็เราก็ต้องทำแบบนี้นะครับทำให้ที่หนึ่งไว้นะครับทุกคนทำให้เราที่หนึ่งไว้นะครับ ถ้าเราที่หนึ่งเราก็จะได้กระเป๋าเมฆมานะครับ ก็เล่นอะไรครับอ้อล้มแล้วล้มแล้วครับทุกคนด้วยอย่าให้คนมันแทรกได้ แล้วก็โอเคไม่ทันโอเคเอ้ยสวยไปต่ออ้าผมไม่ได้หดอะไรแต่อย่างนะครับ ผมแค่เน็ตหลุดแค่นั้นเองเออโอเค แล้วก็นี่เอ้ยก็พยายามที่เป็นที่หนึ่งไว้นะครับ ก็ของมีแค่นี้แหละครับ ก็จำไว้นะ ผมจะเอาของฟรีสองชิ้น โอเค ไปเริ่มอีกแมปกันเลย เอ้าอ้าวผมไม่รู้เลยว่าผมอัดแล้ว ก็ เออผมจะพาหานะครับ เม็ดขาวยี่สิบสี่อันนะครับ แล้วก็เม็ดเหลืองห้าอันนะครับ ผมจะพาหานะครับทุกคน ก็เดินตามผมมาได้เลยครับ จะหลังจากนั้น เออขอมาเอาของฟรีอันนี้ก่อนนะครับทุกคน ของฟรีอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ โอเค แล้วก็นี่ โอเค แล้วก็นี่ โอเค แล้วก็นี่ นี่ได้ยัง ได้ยัง โอเคได้แล้วนะครับทุกคน ก็ไปหากันเลยนะครับทุกคน อืม นี่ไง อยู่ไหนอะอ๋อ โอเค หลังจากนั้นเราก็ ต้องไปตรงนี้นะครับ หาได้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ ตรงไหนอีก ตรงไหน ผมจะหานะครับทุกคน ผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ นั่นไง ว่าแล้ว แล้วก็ ไปทางโน้นนะครับทุกคน เออดูซิว่าอุโมงค์มีอะไรไหม เอ้ย อุโมงค์มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มี โอเค นี่ไงทุกคน อ้า โอ้ย อะไรเนี่ย ผมจะไปตรงนู้น น้ำตก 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 ไม่ใช่ไปน้ำตกนะครับ แล้วก็อ่า โอเค ไปตรงนู้นสิ คือผมจะไปตรงนู้น แล้วมาตกทำอะไร หืม นี่อ่ะ โอเค ดีเลย อ้า อีกแล้ว อีกแล้วทุกคน อ้า ค้างอีก โอเค ดี ค้างอีก โอเค ไป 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 คือผมวุ่นวายกับตรงนี้มากเลยครับทุกคน เดี๋ยว ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ โอเค นี่ครับ ตรงนี้ โอเค แล้วผมก็จะพาไปตรงนี้นะครับทุกคน โอ้ มืดจังเลย ไม่เอาดีกว่า ไปตรง ตรงนี้ โอเค ไม่มีเช่นกัน โอ้อะไรเนี่ย อะไรนี่ อะไรนี่ ผมจำได้ว่ามันอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมพาไปหาดีกว่านะทุกคน นั่นไง เจอแล้ว โอเค เออ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ ไม่มี แล้วก็ ตอนนะทุกคน เอ้ย อะไรเนี่ย ไป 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 นั่นไงทุกคนนั่นไง นี่ไง โอเค สำเร็จแล้วก็ตรงนู้นสำเร็จแล้วอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ ตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ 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 โอเค เดี๋ยวนะ ผมจำได้แล้ว จำได้แล้ว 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 มันอยู่ตรงนู้น ผมจะดูตรงนี้ไปด้วยนะทุกคนในน้ำ นี่มันใช่ไหมครับเลย <laughs>
ไม่ครับไม่ได้
อ่า ผมจะไปตรงนี้นั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วชิ้นหนึ่ง เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้ เออ เดินตรงไปอย่างเดียวครับ นี่ไงเจอแล้ว โอเค แล้วตรงนี้ โอเคครับทุกคน แล้วก็ ไปอีกชิ้นหนึ่งต่อนะครับ ไป ไปเลย มันจะอยู่ในแมปทั่วทั่วครับ อ่ะ เออ ดูเหมือนว่าจะแบบ เออหายากมากเลย ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากจริงๆ ไม่ยาก เออไม่ยากเลย ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โอ้ยแล้วผมมา มาตรงนี้ทำไม <laughs> ไป ไปต่อ โย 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 เอ้ย ไปต่อทุกคน ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย คลิปนานไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวผมพานั่งสมาธิตรงนี้รอเลยครับทุกคน โอเค ผมก็จะจบคลิปแล้ว โอเคไหม โอเค ให้ผมมองอะไร กดกลางกระบาดเลยครับทุกคน โอเค ก็จะได้แล้วนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย